สุดยอดเกจิที่เป็นตำนานของจังหวัดนครปฐมหนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อทาแห่งวัดพะเนียงแตก เกจิอาจารย์รุ่นใหญ่ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นพระเกจิในยุคต่อมาอีกหลายท่าน หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อเต๋แห่งวัดสามงาม ปัจจุบันวัดพะเนียงแตก ดูยิ่งใหญ่สวยงามและถูกพัฒนาไปมาก แต่หากย้อนกลับไปในยุคที่หลวงพ่อทาเริ่มต้นพัฒนาวัด สมัยนั้นบริเวณวัดเต็มไปด้วยนักเลงหัวไม้ และเหล่าเสือเป็นจำนวนมาก จนมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าในระหว่างที่หลวงพ่อทาจะเดินทางไปบวชพระ ก็ได้พบกับเสือสามคนที่มาดักปล้นม้าของหลวงพ่อทาแต่ท้ายที่สุดแล้วสามคน ก็ต้องมีอันกลับใจ
โจรเห็นแล้วได้ยินเสียงว่าม้ามาเนี่ยอยากได้ม้าดักหน้าดักหลังนะดักหน้าหลังบอกบอกจะเอาม้าบอกให้หลวงปู่ลงลงจากม้าแต่หลวงปู่เขาบอกว่าเองสามคนนะอยู่ที่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไปบวชพระก่อน แค่หลวงปู่พูดแค่นี้ มันเหมือนทุกมนต์สะกด ท่านก็ไอ้สามคนนั้นก็หยุดชะงักอยู่กันแล้วแล้วปู่ก็ไป ประมาณก็บ่ายก็จะเย็นแล้ว ไอ้โจเออก็ลึกก็กลับมาไอ้โจรสามคนนั้นนะ ก็ยังอยู่ที่เดิม พอขี่ม้ามาก็ลงจากม้าอ่ะเอาม้ามาให้แค่บอก เอาม้ามาให้แค่นั้นมันก็คลายมน ก็เลยก้มกราบหลวงพ่อแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปเลย นี่คือที่เขาเล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้เรียกว่าณจังงัง
นอกจากนี้งานประจำปีของวัด ก็ไม่เคยมีนักเลงหัวไม้คนใด กล้ามาต่อยตีกันในวัดเพราะบารมีของหลวงพ่อ ทำให้นักเลงทั้งหลายต่างฝากตัวเป็นศิษย์
งานประจำปีของวัดเนี่ยจะมีงานประจำปีก็จะมีพวกนักเลงขี้มงขี้เมานักเลงพวกก่อกวนในงานของท่านพอมีนักเลงนะจะเอาปืนมายิงกันเนี้ยท่านเห็นก็บอกหยุดมือท่านไปตบ ปลายก็บอกปืนพอดีก็ทำให้ปืนนั้นยิงไม่ออก ก็เลยทำให้พวกพวกนักเลงกลัวก่อนที่จะให้ไปท่านก็ สอนนะ
กระเบนหางด้วน ถือเป็นของสำคัญที่หลวงพ่อทาใช้ปรามศิษย์ที่เกเร แต่ทว่าภายหลังจากที่ถูกกำราบด้วยกระเบนหางด้วนแล้ว หลวงพ่อทามักจะมีคำสอนเพื่อเรียกสติ และเตือนใจเหล่าบรรดาลูกศิษย์เสมอ เรื่องราวการลองวิชา จนประจักษ์กับตาและเปลี่ยนเป็นความ